สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีกับช่องไออุ่นที่แสนอบอุ่นนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่อง เมื่อฉันเปิดเทอมวันแรกก็สายเลย จะเป็นไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย อุ้ย F ตัวนี้ตัวนี้อีกแล้วก็ตัวนี้ โอ้ยข้าวนี่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ วันนี้ฉันตื่นเจ็ดโมงตื่นไม่สายเลย แต่ก็แอบสายๆอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก โอ้ย ง่า ฉันฝันไปเหรอเนี่ย โอ้ยฉันคิดว่าฉันฝันได้เจอกับผู้ชายเกาหลีนะ ฮะ ฝัน และตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ย แปดโมงห้าสิบสามแล้ว โอ้ my god ห้องน้ำ ห้องน้ำ โอ้ยตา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 ยอาบน้ำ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 เดี๋ยวนี้อาบน้ำเดี๋ยวนี้ใส่ใส่ใส่แล้วใส่แล้ว โอ้ยอาบน้ำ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 เสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วทำทำอะไรทำอะไรทำอะไร ลงไปกินข้าวสิลงไปกินข้าว โอ้ยแต่มันสายแล้ว แม่ค่ะแม่แม่ อะไรล่ะไข่เจียวโอ้ยจะมาขึ้นข้างบนทำไมเนี่ย แม่แม่รู้ไหมว่าวันนี้หนูปวดท้องแรกรู้สิแล้วตอนนี้มันกี่โมงแล้ว ฮะเก้าโมงสิบแล้วอะลูก เก้าโมงสิบแล้วเก้าโมงสิบแล้วไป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 ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเอาข้าวเราแม่กระเป๋าละเดี๋ยวแม่กลับมาเอาให้มันสายแล้วมันสายแล้วโอ้ยนี่นี่ลงจากตรงนี้ไปเลย โอ้ยไปไปไปแม่เร็วๆอ่ะเป็นเพราะแม่แล้วทำไมไม่ปลุกหนู แล้วหนูรู้ได้ไงอ่ะโอ้ยหนูก็ฝันว่าหนูได้เจอกับผู้ชายเกาหลีไงก็เลยตื่นสะดุ้งขึ้นมาดีนะนึกได้ทันว่าวันนี้โรงเรียนเปิดแม่แม่มาสายเลยเปิดวันแรกอ่ะ เออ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  โอ้โหเปิดวันแรกก็มาสายเลย เพื่อนเขาเรียนกันหมดแล้วมั้งลูกลูกเรียนโรงเรียนใหญ่ใช่ไหมก็ใช่สิจะมาโรงเรียนเรียนได้ เออ เออ ใครเนี่ยไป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 เดี๋ยวแม่เขาไปส่งใน โรงเรียนเลย เร็วๆนะคะแม่ จ้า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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือมันคือเข่าบ่ได้ละบัดโอ้ยโอ้ยรถติดรถติดรถติดลูกลงมาเลยลูกลูกเอาลูกฉันติดอยู่ในรถโอ้ยออกมาสิไข่ดาวไข่ดาว ฮะ อะไรคะแม่ลงมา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  แม่ไปไหน เอาไข่ดาวทำไมไม่ตามแม่มาล่ะ ถามว่าไปไหนก็ไปโรงเรียนไงโอ้ยเอาเหรอคะก็แม่บอกว่าจะขี่เข้าไปส่งหนูโอ้ยโอ้ยอ้าว ลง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 แล้วค่ะแม่ลูกลูกละลูก ลูกอยู่นี่ลูกอยู่นี่ เออเข้าห้องค่ะสวัสดีค่ะเออขออนุญาตเข้าห้องนะคะคือน้องไข่ดาวมาแล้วค่ะเอิมไปนะลูกบ๊ายบาย ค่ะแม่บาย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 เดี๋ยวแม่กระเป๋าหนูละเออไม่เป็นไรไม่มีกระเป๋าวันเดียวก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้ยฉันละอายเขาจังเลย โอ้ย แต่ก็ไม่เป็นไรโอ้ยรถนี่ก็ยากเย็นจงโอ้ย เด็กหญิงปวิรัตน์ ค่ะค่ะอูอูอู เปิดเทอมวันแรกก็มาสายเลยนะ โอ้เตี้ยเหมือนเดิมเลยครูบอกให้กินนมกินนมก็ไม่ยอมกินดูเพื่อนเขาโตกันแล้วนี่ขึ้นมสองแล้วนะทำไมตัวยังเล็กเหมือนเดิม เป็นคนแคระเหรอ เน่ อยากนั่งเอิ่มตรงกลางไอ้ล็อกที่สองเต็มหมดแล้วนะ เต็มไงคะ เต็มแล้วหรอคะครู หนูไม่จริงนะ ล็อกที่สองล็อกตรงนี้ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบลเขาเอาออเดอร์เจ้าของมาสายเองแหม โอ้ครูทำไมครูไม่จองครูไม่จองให้หรอกเพราะว่าใครมาสายเอาเองนะ ครูปวิรัต ทำให้เรานะ เธออะ เปียวดี ครูครูจำชื่อหนูไม่ได้อีกแล้วเป็นหน้าครูจะเรียกเธอว่าเปียวดี จะมาปงจะมาเปียอะไร มาวันแรกก็สายเลยอ่ะ น่าดูสิ เธอ อะไรยีแคะ ฉันชื่อไข่ดาวเว้ย เอาถึงหน้าอะไรแกมาแกล้งที่ฉันยังไงฮะฮะ ใครบอกมาสายเอง โอ้ยฉันนั่งตรงไหนอ่ะ นั่งตรงนี้เหรอ ไม่เอาอ่ะนั่งข้างหน้าไม่ได้ แน่เด็กหญิง เปียวดี ปีวลาส อะไรคะมีอะไรนั่งตรงนี้ อืมนั่งตรงนี้ ก็ได้ค่ะดีเลยหนูจะนั่งทำอะไรก็ได้ เขียนหนังสือดีแล้ว ไม่ได้อยากมานั่งใกล้ครูเลยอ่ะ ก็จะไปเลยนะคะกับคลิปเรื่องเมื่อฉันมาสายบอยบอย